เดี๋ยวค่อยโค้ชค่อยเข้า โค้ชค่อยเข้า
เหรียญทองในประเภททีมชายระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง ฝ่ายมัธยมนะครับ นักกีฬานายชานนท์ ศุภมณีวงศ์ นายประกายวุฒิ นามวงศ์ และนายวชิระ นุ่นย้อย
หมดเวลาการแข่งขันครับ ทุกสนามแน่น
ก็เห็นเกมยิงตอนอยู่แพ้ยับใส่คนเล็ก ไม่ติด